สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนได้ในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะ
ข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรียกว่าเป็นเทคนิคดีกว่า
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
คุณดุ๊กนิกเขาเคยได้ยินมาเขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
อืมได้ยินทุกวันเลย
ลำบากเนาะไม่ได้อยากให้มีสักหน่อยหน้าต่างอะมีทำไม
เออแล้วยังไงแล้วยังไง
เขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหน้าดวงอะไรนะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจคือเราจะสามารถแบบ
เออ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
มองตาแล้วรู้ความรู้สึกได้
อืม
ว่าแบบโกรธเศร้าจริงใจอะไรยังไงบางทีบางคนไม่รู้หรอกนะคะ
อืม
ดวงตาเนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นหน้าต่างของหัวใจแล้วเนี่ยดวงตายังบอกโรคได้อีกคุณนุ้งนิก
จ้ะ จริงเหรออันนี้เป็นโรคอะไรเป็นโรคอะไร
ใช่ เอด
เฮ้ย เก่งจังเลยอ่ะบ้าแล้ว
เห็นปะเป็นเอดเก๋สไตล์
<laughs> เออ โอเคโอเค โอเคจ้ะอ่ะอ่ะอ่ะต่อต่อ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าดวงตาเนี่ยนะคะนับเป็นอีกจุดหนึ่งของอวัยวะที่อ่อนไหวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเมื่อมีความผิดปกติกับร่างกายดวงตาจะแสดงออกมาเป็นอย่างแรก
ค่ะ อือหือ อ
นะคะมาดูกันซิว่าเป็นอย่างไรเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ดวงตาร่างกายเขากำลังอาจจะบอกว่าเอ้ยป่วยอยู่พาไปหาหมอหน่อยป่วยอยู่งี้
ื ม หนีน้องเหอะ <laughs> เออมีอะไรบ้าง
นะคะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดมีลักษณะของดวงตาที่คล้ำ
นอนดึกชัวร์
ล้อเพื่อนเนี่ยล้อเพื่อนว้ายว้ายว้ายอย่างเงี้ย
<laughs> ว้ายตาดำตาคำ
ตัวดำเลยแหละ
เออ
เขาบอกว่า
อะไรอะคนอะไรอะอยู่ดีๆก็ว่าตัวเอง
คือ มันไม่ได้เกิดจากการอดหลับอดนอนอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีใต้ตาดำคล้ำเนี่ยแสดงว่ามีภาวะของโรคภูมิแพ้โรคไซนัสหรือว่าโรคโพรงจมูกอักเสบจากภูมิแพ้เรื้อรังได้ด้วย
เออ ค่ะ อืม เฮ้ย จริงเหรอมันแล้วมันสังเกตอะไรยังไงได้ขนาดนั้น
ก็ใต้ตาคล้ำไง
ตาใต้ตาคำแล้วรู้เลยขนาดนั้นเลย
ไม่เขาบอกว่าคนที่เป็นโรคพวกนี้เนี่ยเส้นเลือดดำเขาจะชัดคุณนุ้งนิก
เออ อื
เพราะฉะนั้นใต้ตาก็จึงจะคล้ำขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปล้อเพื่อนนะสงสารเขาเขาเป็นโรคนะคะต่อมาค่ะถ้าเกิดลักษณะหนังตาบวมเกินไป
ม อือหือ ค่ะ ค่ะหนังตาหนังตาคือตรงนี้ใช่ไหมหนังตาอืม
ไม่ใช่หนังตาตึงนะ หนังตาบวมใช่อาจจะบ่งบอกได้ว่าคุณมีความเสี่ยงค่ะต่อการเป็นโรคไตอักเสบค่ะ
อืมไตอักเสบเหรอ
หรือระบบการทำงานของหัวใจผิดปกติ
หนังตากับหัวใจไตหนังตาหัวใจไต
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรรู้แต่ว่ามันบ่งบอกได้ไม่ใช่ว่ากลับบ้านมาร์กตาเมื่อไหร่จะยุบไม่หายจ้าเป็นโรคไตนะกับการทำงานของหัวใจผิดปกติค่ะส่วนเรื่องที่3ค่ะถ้าตาขาว
โอเค อ่ะ ค่ะ ขี้ขาตาขาวแล้วสิ
ตา
อืม
อะไรอะถ้าตาขาวนะถ้าตาขาวมีสีเหลือง
<laughs> เออเออ ตาขาวมีสีเหลืองเอ้ยสีเหลือง
เขาที่เขาบอกว่าชอบเป็นโรคดีซ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
อ๋อ
อาจจะเกิดจากภาวะตัวเหลืองตาเหลืองไอ้ตัวเหลืองตาเหลืองมันเกิดจากภาวะที่ตับทำงานผิดปกติ
อืม อืมค่ะ
มันมีการผิดปกติของถุงน้ำดีมันก็เลยส่งขึ้นมานะคะเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับอักเสบหรือว่าโรคดีซ่านค่ะ
นะคะ นะคะ
แต่ถ้าหากบริเวณตาขาวของคุณมีจุดสีออกเหลือง
จุดสีออกเหลือง
บริเวณหัวตา
อืม
คือไม่ได้เหลืองทั้งตา
อืมอืมอืม
มาเหลืองตรงใกล้ๆหัวตาเนี่ย
อือหือ
ต้องรีบปรึกษาแพทย์นะคะเพราะคุณผู้ชมอาจจะคอเลสเตอรอลสูงอยู่ตอนนี้
เฮ้ยไหนดูซิ
ไขมันปลิ้นนึกออกว่าไขมันปลิ้นออกมาที่หัวตา
<laughs> นะคะ
คอเลสเตอรอลสูง
ต้องบอกคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะคนที่แบบอ้วนมากๆเท่านั้นนะ
คนผอมก็เป
คนผอมก็เป็น็ได้เหมือนกันเออ
น ค่ะ ต่อมาค่ะยังอยู่ที่ตาขาวค่ะเมื่อกี้สีเหลือง
ค่ะ อือหือ
ตอนนี้ถ้าตาขาวสีแดงเอ้ยอันนี้ต้องไปหาหมอป่ะ
อืม ตา ตา
โดนจิ้มตามาป่ะคือเขาบอกงี้เขาบอกว่าถ้าเกิดภาวะ
ไปแอบดูใครมาหรือเปล่า
แดงผิดปกติอยู่แล้วอะคุณผู้ชมภาวะที่เกิดจากการที่ตาขาวระคายเคือง
เออ อ่ะ ค่ะ
ติดเชื้อได้หรือมีการอักเสบได้นะคะที่มันสีแดงเมื่อกี้ตาขาวคราวนี้ตาดำ
อือหือ อือหือ อืมตาดำทำไม
ตาดำไม่ดำ
ตาดำละสิ
ตาดำมากเลยยายก็ดำ
หลานก็เลยดำ
พ่อแม่ดำหมดอ่ะ ตาดำเนี่ยนะคะมีสีขาวขุ่น
อ่ะ ตาดำสีขาวคุณ
ไอตาดำของคุณผู้ชมเนี่ยมีสีขาวขุ่น
อืม
คือคุณผู้ชมมีภาวะในการเสี่ยงเป็นโรคต้อกระจก
อ๋อใช่มันก็ใช่แหละ
ไม่เสี่ยงละมั้งให้เห็นเป็นสีขาวขุ่นอะฮะมาขนาดนั้นน่ะซึ่งโรคต้อกระจกเนี่ยนะคะเกิดจากสภาพเสื่อมของเลนตา
เป็นแล้วแหละ <laughs> ค่ะ อื
คือมันเสื่อมเลนตามันเสื่อมนะคะทำให้เลนตาซึ่งปกติแล้วจะมีลักษณะโปร่งใสเหมือนกระจกเนี่ยกลายเป็นสีขาวขุ่นค่ะส่งผลให้แสงเนี่ยนะคะผ่านเข้าไปยังจอประสาทตาได้น้อยลงทำให้เกิดอาการตาฟางหรือมืดมัวมองภาพไม่ชัดค่ะมักจะเกิดขึ้นกับผู้มีอายุ
ม อืม อืม ค่ะ อืม
55-60 ปีขึ้นไป
อ้าวเป็นแล้วสิ
กำลังจะเล่นเลยแต่มันพูดไม่ทันไง กำลังจะหันไปแบบอ้าวนี่เตรียมเลยนะอีกไม่กี่ปีนะระวังนะ
ซ้อมแล้ว
ตาดำมีสีเขียว
เฮ้ยนี่มาทุกสีปะเนี่ยสีรุ้งปะ
ไหวป่ะเอาจริงสีเขียวไหวป่ะต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน
เออ โอเคเป็นโรค
มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อหิน ต้อหินเลยนะ
เสี่ยงเหรอ
สีเขียว
ไม่ นี่มันถึงขั้น
นี่ถ้าเกิดเกิดตามแบบ
นี่มันถึงขั้นที่แบบว่า
นี่ถ้าเกิดเกิดตามชนบทหน่อยเขาจะแบบโดนสิงปะเนี่ยแล้วไปมาว่าเป็นปอบ
เออจริง
บ้านเนี้ยเป็นปอบนางเดินมามองไม่เห็นแล้วนางเป็นต้อหินตาสีเขียวเขาบอกว่า
ไม่มีคนคบแล้วอะน่าสงสาร
เกิดจากความดันในลูกตาเนี่ยมันสูงขึ้นคุณผู้ชมแล้วก็มีการเสื่อมของประสาทตาค่ะสูญเสียการมองเห็นเมื่อความดันในลูกตาสูงขึ้นเนี่ยนะคะจะกดเส้นประสาททำให้เสื่อม
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเป็นนานๆเนี่ยนะคะตาบอดเลยคุณนุกนิกเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ไปรอเพื่อนบ้านอยู่ว่าโดนสิงเขาป่วยให้เขาไปหาหมอ
ืม ถูกต้อง พาเขาไปเถอะนะสงสารเขานะ
นะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะเมื่อคุณตื่นนอนแล้วเนี่ยนะคะตาบวมหรือว่าขอบตาหมองคล้ำเนี่ยความเย็นจะสามารถช่วยบรรเทาอาการดังกล่าวได้นะคะ
ค่ะ เอาน้ำแข็งมาลูบที่ตา
ก็ได้นะก็ได้นะแต่ว่าเขาบอกว่าให้ใช้ผ้าห่อก่อน
<laughs> ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม อ๋อ
ใช้ผ้าห่อหรืออาจจะใช้ช้อนโลหะแช่เย็นก็ได้แตงกวาหรือมันฝรั่งฝานเป็นแว่นมาประคบตรงดวงตาสัก 5-10 นาทีก็ได้นะคะหรืออาจจะใช้ถุงชาสำเร็จรูปค่ะแช่น้ำไว้ประมาณ5นาทีมาประคบดวงตาไว้ 5-10 นาทีเฮ้ยชานี่อย่าให้มันร้อนนะ
ค่ะ อืม อืม
ก็จะ
แช่นะ กินเสร็จแล้วได้ไหมกินเสร็จแล้วแล้วก็ไปกินด้วย
เปรี้ยงแบบโอ๊ย บวมหนัก อาการพวกนี้นะคะจะสามารถช่วยลดอาการบวมและหมองคล้ำรอบดวงตาให้ดีขึ้นที่สำคัญคือคุณผู้หญิงเวลาที่เราลบเครื่องสำอาง
ค่ะ อืม
ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ลบเครื่องสำอางที่มีประสิทธิภาพนะคะไม่อย่างนั้นจะทำให้ตาของคุณผู้ชมเนี่ยมีรอยหมองคล้ำและที่แย่ที่สุดคือมีรอยเหี่ยวย่นตามมาด้วย
ใช่ค่ะ ทีนคาร์ทีนคาร์
ใช่ ใช่แล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะข้อมูลดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ